เอาละครับมาแล้วครับวันซ้อมบอลวันฝนที่ตกลงไปหนักๆนะครับ ดูสนามนี้แบบอดทนมากนี่มี แฉะนิดนึงครับ เริ่มยุบแล้วนี่ ฝั่งนู้นนี่คือท่วมเยอะเลยนะฮะ เมื่อกี้จากตกมาหนักๆนะครับ หยุดแล้ว แต่สนามนี้แห้งเร็วนะครับ นี่ มาเริ่มกันต่อ นี่ก็มีชุดเล็กมา3คน มีโกจิมีนโมมีซีมอน แต่ซีมอนไม่ใส่รองเท้ามา
สิงสิงสิงบ้านแพ้ว สิงสิงสิงบ้านแพ้วสู้เพื่อบ้านของเรา
นู่นนะ
โคตรเตพาน้อง
อ๋อเป็น2ฐานนะแบบนี้
ซ้อมกันหนักไม่ยอมให้ใครคอย
แบบนี้ นี่เดี๋ยวเราตามฟอสกันไปเลย
ใจเล่นให้สุดหัวใจเราคือสิงบ้านแพ้วเราสิงสิงสิงบ้านแพ้วสิงสิงสิงบ้านแพ้ว
นี่นะ เอาละ
สิงสิง